สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆนะครับ วันนี้มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ได้ขอหุ้น Fortune Plus Industry จำกัดมหาชนเข้ามานะครับ หรือนะครับ symbol อักษรย่อก็คือ FPI นะครับ FPI นะครับ อันนี้ก็ เราจะมาพิจารณานะครับ โดย เรานะครับจะถูกต้องแบบคร่าวๆนะครับ ดีกว่าผิดเต็มๆนะครับ ก็คือเราจะมาพิจารณาเรื่องปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ ถ้ามีพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมีคุณค่านะครับ หรือมีประโยชน์กับนักลงทุนนะครับ อย่างเราๆท่านๆนะครับ เพื่อมุ่งหวังนะครับ ผลตอบแทนที่สมเหตุสมผลนะครับ วันนี้ก็ นะครับเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาตรวจสอบนะครับสุขภาพนะครับของหุ้นตัวนี้กันนะครับ FPI Fortune นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดเว็บไซต์ settrade.com นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับข้อมูลบริษัทไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของบริษัทนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เขาเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ ที่อยู่อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อยู่ปทุมธานีนะครับ เขาอยู่กลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ พวกยานยนต์นะครับ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับ การขึ้นรูปต่างๆนะครับ อันนี้พา 25 สตางค์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน้อยไปนะครับ น้อยไปนะครับ เรื่องของพานะครับ นโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของกำไรสุทธินะครับ อันนี้ก็คือ เรื่องที่บริษัทประกาศไว้พูดไว้นะครับ ตามข้อบังคับของบริษัทนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ทุนจดทะเบียน 378 ล้านเองนะครับ ชำระเต็มบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จำนวนหุ้นเนี่ย 1,513 ล้านนะครับ เพราะว่ามันผ่าแค่ 25 นะครับ ทุนจดทะเบียนน้อยมันก็ซอยแบ่งเค้กแยกแตกย่อยออกไปนะครับ เป็น 1,500 กว่าล้านหุ้นนะครับ คราวนี้ในส่วนของหน้าที่เป็นข้อมูลบริษัทนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ว่าใครเป็นคณะกรรมการผู้บริหารอะไรเงี้ยนะครับ ผู้ถือหุ้นนะครับ เรื่องของแฟกต์ชีตเรื่องของข้อมูลนะครับที่เขานำเสนอนะครับตามสื่อแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ในส่วนของการนำเสนอเนี่ยวันนี้เราก็จะเจาะประเด็นนะครับ ในส่วนของการจ่ายปันผลเขาก็จ่ายปันผลค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวก็คือปีละ 2 ครั้งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผลประกอบการปีไหนมากน้อยอย่างไรนะครับนโยบายการจ่ายปันผลก็ อยู่ที่ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 30 ของกำไรสุทธิอย่างนี้นะครับถ้าหาใน 1 บาทก็จ่าย 30 สตางค์ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ปีนี้ 15 สตางค์ปีนี้ 14 สตางค์ปีที่แล้วนะครับปี 2567 นะครับ จ่ายอยู่ที่ 8 สตางค์นะครับปีนี้นะครับเริ่มต้นนะครับพฤษภานะครับพฤษภาก็จ่ายอยู่ที่4 สตางค์เท่ากับปีที่แล้วนะครับเรามองจากการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับลดลงนะครับลดลงถ้านับย้อนหลังไปนะครับ30 ปีก่อนก็ถือว่าลดลงนะครับอันนี้คือตามแนวโน้มของกลุ่มอุตสาหกรรมพวกยานยนต์พวกอะไรต่างๆนี้นะครับก็ ค่อนข้างจะมีผลกระทบเลยทีเดียวนะครับ เพิ่งขึ้น XD ไปวันที่ 2 พฤษภาที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆลองดูนะครับเขาจ่ายปันผลอยู่ที่ 4 สตางค์นะครับแต่คราวนี้ dilution effect ในวันขึ้นเครื่องหมาย XD ก็คือวันที่ 2 ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้รับผลกระทบคือหลุดลงไปถึง 6 สตางค์หมายความว่าถ้าใครซื้อตอนตลาดปิดนะครับ1 บาทนะครับ61 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับจะไม่คุ้มนะครับกับการรับปันผลเพราะว่าคุณจะขาดทุนทันทีเลยคือ 2 สตางค์นะครับเพราะว่าได้รับปันผลเนี่ยนะครับแค่ 4 สตางค์นะครับแต่ว่ามันราคานะครับติดลบนะครับในวันขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ย นะครับ6 สตางค์นะครับพูดง่ายๆก็คือขาดทุนไม่ต่ำกว่า 2 สตางค์เพราะว่าเวลาเราได้รับเงินสดปันผลเนี่ยเราจะไม่ได้เต็มนะครับเราต้องเจอภาษีหักหน้าที่จ่ายอีก 10% อย่างนี้นะครับอันนี้ก็ ในส่วนของหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับเวลาขึ้นเครื่องหมาย XD ก็จะมีราคาพุ่งขึ้นไปอันนี้มีส่วนน้อยมากนะครับถ้า 100% ก็จะมีสัก 1% ไม่ถึงนะครับก็อาจจะสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับครึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับ คือมันหาได้ยากมากนะครับ หาได้ยากจริงๆนะครับ ก็ถ้าย้อนหลังไปได้ก็อย่างปีที่แล้วนะครับมีหุ้นตัวหนึ่งนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับวันประกาศขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปอีก 2% อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือโคตรๆเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับได้ทั้งกำไรส่วนต่างและได้ทั้งปันผลมาแบบฟรีๆเลยนะครับแต่หุ้นโดยทั่วไปนะครับหุ้นโดยทั่วไปก็จะประมาณ 80-85% นี่ก็ นะครับ อาจจะนะครับลดต่ำลงกว่านะครับที่ประกาศจ่ายปันผลไปนะครับอาจจะเหลือไว้สัก ถ้านับจากตรงนี้ก็ประมาณสัก 14-15% นะครับ 15% นะครับอันนี้เราให้ไปครึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับก็ 14% ครึ่ง 15% เนี่ยนะครับก็อาจจะทรงๆนะครับจ่ายเท่าไหร่ก็อาจจะลดลงไปประมาณเท่านั้นอะไรเนี่ยส่วนมากนะครับถ้าเรามองจากแนวโน้มเนี่ยนะครับอาจจะตกลงไปมากกว่าที่ประกาศจ่ายปันผลในสัดส่วนมากสัดส่วนใหญ่นะครับหุ้นตัวนี้ประกาศจ่ายปันผลปุ๊บนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ราคานะครับหลุดร่วงลงมากกว่าที่จ่ายปันผลนะครับอันนี้ก็ในส่วนของการประกาศจ่ายปันผลที่ผ่านไปนะครับ คราวนี้ในส่วนของ Fact Sheet นะครับบริษัท FPI ลักษณะธุรกิจเห็นไหมครับเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผลิตจากพลาสติกนะครับ เป็นศูนย์รวมในการจำหน่ายทั้งชิ้นส่วนอะไหล่ยานยนต์ทดแทนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ OEM ก็ ผลิต นะครับ ผลิตเป็นมือจือปืนเป็นมือปืนรับจ้างนะครับไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงนะครับก็คือผลิตขึ้นรูปให้กับลูกค้าต่างๆนะครับ ตามออเดอร์นะครับที่ ลูกค้าเขาสั่งเข้ามาอย่างนี้นะครับพวก OEM นะครับ คราวนี้ในส่วนของลักษณะธุรกิจเนี่ยก็จะประมาณนี้เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะครับจากพลาสติกนะครับเพื่อนๆก็จะพอทราบละนะครับเขาเข้ามาในตลาดตั้งแต่ปี 2555 นะครับพาก็กำลังสวยเลยนะครับพาเนี่ย1บาทนะครับ IPO 3.50 บาทนะครับ3.50 บาท เพื่อนๆอยากจะรู้ว่านะครับถ้าราคา IPO 1 บาทเนี่ยคนที่ลงทุนมาตั้งแต่ปี 2555 เนี่ยนะครับตอง5เนี่ยเขาจะมีกำไรไหมเพื่อนๆก็เอาราคาณปัจจุบันเนี่ยคูณ4คูณ4เข้าไปก็นะครับจะอยู่ที่6บาทนะครับ6บาท20 สตางค์เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นทันทีว่าคนที่ เข้าซื้อถือลงทุนในบริษัทเนี่ยตั้งแต่ IPO เข้ามาเขามีกำไรนะครับจากได้รับปันผลทุกปีด้วยแล้วกำไรส่วนต่างด้วยจาก3.50 บาทเนี่ยนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่6.20 บาทนะครับณราคาบาท55 สตางค์เนี่ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือถามว่าคนที่เข้าซื้อถือลงทุนณตอนนี้ก็คือจ่ายแพงกว่า IPO นะครับถ้าปี 2565 นะครับถ้าราคาอยู่เหนือกว่า IPO ขึ้นมานะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆดูนะครับราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่2.24 บาท อย่างนี้นะครับ แล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่บาท47นะครับช่วงนี้ก็อยู่ใน เรนอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะ อยู่ในกรอบล่างนะครับก็คือราคาต่ำสุดในรอบ52สัปดาห์อยู่ที่147บาทกับ155บาทก็ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องของประวัตินะครับเรื่องของราคาตั้งแต่ IPO เข้ามานะครับ ตระกูลธนาดำรงศักดิ์นะครับเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างนี้นะครับเราก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็น ธุรกิจครอบครัวนะครับจ่ายปันผลปีละ2ครั้งนะครับ อันนี้เราก็จะไปดูในส่วนของ งบการเงินนะครับในส่วนของ งบดุลนะครับว่าบริษัทเนี้ยมันมีงบดุลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเราจะตรวจสุขภาพกันก่อนนะครับเขาอยู่มา 10 กว่าปีนะครับ 12-13 ปีเนี่ยนะครับงบดุลเป็นยังไงบ้างนะครับเราร้องขอว่าถ้าเป็น CR นะครับสภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเนี่ย current ratio เนี่ยเราต้องการสัก 2 เท่าขึ้นไปนะครับหุ้นตัวนี้อยู่ที่ 1.6 1.9 1.7 1.8 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ DE นะครับต่ำกว่า 1 อยู่นะครับถ้าเราดูสุขภาพ หุ้นของบริษัทนี้ยังไม่ไปดูเจ้าหนี้การค้าอะไรนะครับเราก็มองว่าเอาตัวรอดได้ในแต่ละปีแล้วก็จะมีในส่วนของสุขภาพก็อยู่ในระดับดีกลางๆนะครับไม่ได้ถึงกับดีมากนะครับถ้าดี มากๆนี่ก็ต้อง2เท่าขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือดีกลางๆนะครับ ถ้าหลุด 1.5 เนี่ยนะครับอันนั้นก็ต้องระวังละนะครับอันนี้ก็ในส่วนของ หุ้นนะครับ FPI นะครับ ส่วนที่น่าเป็นห่วงมากๆสำหรับหุ้นที่มันมีสภาพคล่องต่ำเนี่ยต่ำกว่า 2 โดยเฉพาะต่ำกว่า2เนี่ยเรื่องของการเก็บหนี้นะครับวงจรเงินสดเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าอะไรครับ6 3 18นะครับหมายความว่ากว่าจะมีเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยกินระยะเวลา 5-6 เดือนนะครับ6 เดือนนะครับกว่าเงินจะไหลเข้าบริษัท แต่คุณนำไปชำระหนี้เนี่ยนะครับ2 เดือนอย่างเงี้ยนะครับหรือ2 เดือนกว่านะครับ60 วันอย่างเงี้ย โหกว่าคุณจะเก็บเงินได้นะครับห่างจากการที่คุณต้องเอาไปชำระเจ้าหนี้การค้าเนี่ยนะครับ2 เดือนอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นธุรกิจที่แบบน่ากังวลแล้วก็ มองจากเรื่องของนะครับการหายใจหายคอหรือเส้นเลือดหรือสภาพคล่องในบริษัทเนี่ยจะติดติดขัดขัดค่อนข้างมากนะครับอันนี้ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับวงจรเงินสดแบบนี้นะครับมันไม่น่าซื้อถือลงทุนนะครับถ้าในมุมมองของพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยต้องเว้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกกับพอร์ตเก็งกำไรนะครับ เราสามารถที่จะพิจารณาซื้อถือลงทุนได้เป็นบางจังหวะบางเวลาเท่านั้นเองนะครับ จะซื้อจะถือจะขายจะอยู่เฉยเอาไว้เฝ้าดูใน watch list หรือว่าจะทิ้งลงถังอันนี้ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับผมให้อิสระกับเพื่อนๆเต็มที่เลยนะครับ ในส่วนของงบการเงิน 5 ปีนะครับงบการเงิน 5 ปี เพื่อนๆดูในส่วนของงบการเงิน 5 ปีนะครับเราก็ตรวจสอบเรื่องของ รายได้นะครับรายได้กับกำไรนะมันเป็นยังไงบ้าง 2,000 ต้นๆนะครับ 2,600 2,500 2,600 นะครับถ้าเรามองจาก 4 ปีเนี้ยรายได้ค่อนข้างเสถียรนะครับรายได้ค่อนข้างเสถียรนะครับอันนี้พูดถึงรายได้นะครับ แต่คราวนี้พูดถึงกำไรสุทธิ กำไรสุทธิเนี่ยปีล่าสุดเนี่ยส่งปัญหาชัดเจนเลยนะครับส่งมีผลกระทบชัดเจนเลยหมายความว่าอะไรรายได้ใน 2,600 นะครับแทนที่นะครับกำไรนะครับจะ 300-400 ล้านนะครับเหมือน 2 ปีที่ผ่านมานะครับแต่กำไรหายไปเป็น100 ล้านอันเนี้ยมีปัญหาละนะครับมีปัญหาละอย่างที่บอกเพื่อนๆนั่นแหละนะครับเรื่องของสภาพคล่องภายในบริษัทนะครับ เงินกว่าจะไหลเข้าบริษัทเนี่ยกว่าเงินสดจะเข้าบริษัทใช้ระยะเวลานะครับประมาณ 6 เดือนเนี้ยแต่เงินไหลออกนะครับ ไหลออกทุกๆ 2 เดือนเนี่ยโดยเฉลี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็คือออกมากกว่านะครับข้าวเนี่ยประมาณ 3 เท่าอันนั้นอันตรายนะครับ เหมือนกับเลือดในร่างกายของเราถ้ามันมีบาดแผลนะครับ ถ้ามันมีนะครับ ถ้าไหลออกเนี่ย3 รูอย่างเงี้ยนะครับ เราเอาข้าว1รูเนี่ยในปริมาณที่เท่ากันอย่างนี้นะครับข้าวก็ปริมาณเท่ากับ1รูของที่ไหลออกนะครับ3รูอย่างเงี้ยนะครับมันพูดง่ายๆก็คือข้าวเนี่ยมันน้อยกว่ายังไงเลือดก็จะหมดจากตัวนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเราวัดจากตรงนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารโอเคก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ในระดับ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถอยู่ในระดับดีมากเลยนะครับอันนี้ก็ drop ลงมาจะอยู่ในระดับดีมาตรฐานแล้วก็ถ้าพลิกฟื้นไม่ได้นะครับก็อาจจะนะครับลงไปต่ำกว่าดีมาตรฐานอาจจะถึงขั้นแย่เลยก็ได้นะครับในอนาคตนะครับอันนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้น 19-20% ก่อนหน้านี้ถามว่าจ่ายปันผลเยอะไหม จ่ายปันผลนิดเดียวนะครับจ่ายปันผลนิดเดียวถ้าเราดูเฉลี่ย3ปีไม่ถึง 5% นะครับ ถ้าคราวนี้ถ้าเราดูในส่วนของเฉลี่ย5ปีนะครับก็ไม่ถึง 5% นะครับอันนี้ถ้าเราว่าโดย การจ่ายปันผลแล้วก็สร้างผลตอบแทนเนี่ยถือว่าน้อยไปนะครับในส่วนของการสร้างผลตอบแทนในระดับ 19% 20% เนี่ยจ่ายปันผลเท่านี้นะครับถ้าจ่ายปันผลสัก 50% 60 70% อย่างเงี้ยหาได้20นะครับ จ่ายสัก 10% อย่างเงี้ยนะครับมันน่าจะ work นะครับอันนี้ก็ในส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ อย่าง นะครับเห็นไหมครับครั้งที่ผ่านมา2พฤษภาเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาจ่าย4สตางค์อย่างเงี้ยนะครับจ่าย4สตางค์ ถามว่าถ้า2ครั้ง8สตางค์นะ8สตางค์มันก็เกิน 30% นะแต่มันน้อยไปนะครับมันเป็นลักษณะของธุรกิจลักษณะของอุตสาหกรรมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเงินปันผลก็ถือว่านะครับอยู่ในเกณฑ์ ดีมาตรฐานนะครับเรื่องของปันผลนะครับ อันนี้พูดถึง 3 ปีล่าสุดนะครับ แต่ถ้าเฉลี่ย 5 ปีคือตกเกณฑ์นะครับ ในส่วนของมูลค่าหุ้นทางบัญชีเมื่อเทียบกับราคานะครับ ตอนนี้ก็คือสูสียุติธรรมนะครับ ในส่วนของค่า PE นะครับ ในส่วนของค่า PE เนี่ย PE เฉลี่ย 3 ปีนะครับ อันนี้ไม่เกิน 15 เท่า ปีล่าสุดไม่เกิน นะครับ ไม่เกิน 20 เท่านะครับ อันนั้นก็คือมองถึง growth stock นะครับ แต่ถ้าเป็น defensive stock หรือหุ้นปันผลพื้นฐานแข็งแกร่งนะอันนี้ก็จะควรจะต่ำกว่า 8 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆ จะพี่ตัดสินใจนะครับ เกณฑ์การตัดสินใจลงทุนเราไม่ใช้ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปีติสุขนะครับรวยสติปัญญาในหุ้นนะครับ สร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ อย่างสม่ำเสมอ ความโชคดีที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอคือความสามารถ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นตลอดเวลาคือนิสัยนะครับ เราต้องการผลลัพธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิมใช้ไรยอดเยี่ยมกว่าเดิม เราก็นะครับเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน mindset นะครับ ลองนะครับทำสิ่งที่ดีๆ ผลลัพธ์ที่ดีๆ เกิดขึ้นกับเพื่อนๆแน่นอน ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ